สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เค็มกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีน้ำเกลือ ต้มสุกแล้วเย็นแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ขวดโหลกับไข่เป็ดค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ไข่เป็ดก่อนนะคะ แล้วก็น้ำเกลือต้มสุกแล้วก็เย็นแล้วด้วย แล้วก็ใส่ถุงน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลา 15 วันนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ EP 2 นะคะว่าไข่เป็ดของเราจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my